ครับวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดครุฑแดงครับพี่เนาะเนื้อที่สามไร่ นี่ฮะด้านหน้าติดถนนคอนกรีต อ่ากว้าง เจ็ดสิบเมตรนะพี่ กว้างเจ็ดสิบเมตรเนาะ ที่ดินอ่าด้านนี้ก็ถมไว้แล้ว อ่าประมาณสามงานเนาะเกือบไร่ ด้านหลังก็จะเป็นที่ต่ำกว่านิดนึง อ่า อันนี้ก็ด้านหน้าในถมติดเต็มหน้าถนนเลยนะฮะ ประมาณเกือบสามงาน เนาะ อ่าพร้อมปลูก สิ่งปลูกสร้างได้เลยเนาะ น้ำไฟประปาพร้อมฮะนี่ฮะ ติดถนนหน้ากว้างๆอย่างนี้เลยสามไร่ แล้วก็วิวภูเขา ล้อมรอบเลยนะพี่ เนาะ ล้อมรอบ เดี๋ยวชมในแปลงก่อนนะ ในพื้นที่ของเราก็จะเป็น สี่เหลี่ยม อ่า คางหมูเนาะประมาณนี้สี่เหลี่ยมคางหมู อ่าด้านนู้นก็จะกว้างประมาณสัก อ่า สี่สิบ ด้านด้านหน้าที่ผมยืนอยู่ก็ อ่าหกสิบฮะนี่ประมาณนี้ เนาะ วิวสวยครับพี่สามไร่เนาะเจ้าของเปิดมาที่อ่าไร่ละเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเนาะราคานี้เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท นี่ฮะ ที่สวยมากเนาะ ที่สวยมาก วิวภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีพี่ วิวภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีมากนี่นะปีเพื่อนบ้าน น้ำไฟประปาพร้อม นี่วิวเขาเป็นไงฮะพี่ สวยงามเขาล้อมรอบนะพี่ เขาล้อมรอบ นะ พื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เนาะห่างมอเตอร์เวย์ อ่าจุดขึ้นลงเส้นบางปะอินโคราชที่จะใช้งานได้แล้วนี่ประมาณสามกิโลครึ่ง สามกิโลประมาณนี้นะโอ้สะดวกสบายเนาะมาจากอ่ากรุงเทพบางปะอินก็นี่แหละแวะลงโคกรุงอ่ะจุดขึ้นลงนะพี่นะห่างจุดขึ้นลงแค่สามกิโลครึ่ง โดยประมาณเนาะก็จะถึงแปลงนี้เลย อ่าท่านใดสนใจฮะแปลงนี้ฮะผมแนะนำเลยเนาะสวยงามเหมาะเนาะไม่เยอะไม่มากเนาะเนื้อที่สามไร่ เนาะเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละเจ็ดแสนห้าตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี สนใจนะทุกที่ได้ทุกวันนะครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับเนาะ สี่ห้าแปดสามครับ เนาะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เนาะโฉนด ครุฑแดง